สวัสดีครับ ถ้าคุณอยากจะร่ำรวย จงคิดแบบนี้ครับ คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองบ้างหรือเปล่าครับ ว่าทำไมคนรวยเขาถึงร่ำรวยขึ้นในทุกๆปี แล้วทำไมคนถังแตกถึงถังแตกในทุกๆปีครับ คนที่เขาร่ำรวยหรือคนที่เขาถังแตกเขาก็คือคนเหมือนกับเราเนี่ยครับ แต่สิ่งที่ทำให้เขาร่ำรวยเพิ่มมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือวิธีคิดของเขาต่างหากครับ ที่มันแตกต่างจากคนทั่วไป คนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขาร่ำรวย เขารู้จักยับยั้งชั่งใจเลือกสิ่งที่สำคัญให้กับชีวิตตัวของเราเองก่อนครับ หมายความว่าอย่างไรครับ ถ้าวันนี้ผมเป็นมนุษย์เงินเดือน และผมอยากจะประสบความสำเร็จ ผมอยากจะร่ำรวยเพิ่มมากยิ่งขึ้น อยากจะมีอิสระทางการใช้ชีวิตทางการเงิน นั่นคือเป้าหมายของผมครับ และวันนี้เราก็ออกไปทำงานเพื่อหาเงินมาครับ แต่คุณเชื่อหรือเปล่าครับ ความคิดของผมในเมื่อก่อน การที่ผมหาเงินมาได้ ผมจะเอาไปลงกับปัจจัย4ของผมทั้งหมดครับ ผมอยากได้รถใหม่ครับ ผมอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ อยากมีบ้านที่ใหญ่เพิ่มมากยิ่งขึ้น อยากจะไปท่องเที่ยวหรูๆ ร้านอาหารที่มันดีๆครับ ซึ่งการที่ผมคิดแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดครับ และผมก็เชื่อว่าทุกๆคนในที่นี้คิดเหมือนผม เพราะว่าคนเราต้องการความสุข แต่คุณเชื่อหรือเปล่าครับ การที่ผมมีความสุขในปัจจุบัน การที่ผมมีรถใหม่ การที่ผมได้ไปกินร้านอาหารหรูๆ ไปที่ท่องเที่ยวมันคือความสุขจริงครับ แต่เราไม่มีอิสรภาพทางการเงิน นั่นแหละครับ เราไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเราเอง ถ้าวันนี้เราขับรถในแบบที่เราพอพาเราไปทำงานได้ แค่โทรศัพท์มือถือที่สามารถทำงานได้ โทรเข้าออกได้ เล่นโซเชียลมีเดียได้ มันก็เพียงพอแล้วครับ การท่องเที่ยวเราอาจจะเที่ยวเดือนหนึ่งครั้ง 2 เดือนครั้งก็ได้ครับ การที่ตัวเราตอบสนองต่อความต้องการของเรามากจนเกินไป บางครั้งมันก็ทำให้เราขาดอิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางการใช้ชีวิต แต่คนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้คิดอย่างนี้ครับ เขาทำงานเหมือนกับเราเลยครับ และเขาก็หาเงินมา แต่เขารู้จักยับยั้งชั่งใจ เขาแบ่งเงินในการออม ในการลงทุน ซึ่งนั่นแหละครับ มันทำให้เขารวยขึ้นในทุกๆปี เขามีทรัพย์สินเพิ่มมากยิ่งขึ้น และคุณสังเกตไหมครับ การที่เขามีทรัพย์สินเพิ่มมากยิ่งขึ้น มันคือห่านทองคำสำหรับเขา และนี่แหละครับ เขาถึงมีอิสรภาพทางการใช้ชีวิต และพวกเราเนี่ยแหละครับ ก็เข้าใจผิดว่าคนรวยต้องไปเที่ยวที่หรูๆ ต้องขับรถหรูๆ แต่เขามีเป็ดทองคำที่สร้างเงินสร้างทรัพย์สินให้กับเขา แต่เราไม่มีสักอย่างเลยครับ เรามีเพียงแค่รายได้อย่างเดียว นี่แหละครับที่มันทำให้เราถังแตก คนที่เขาร่ำรวยไม่เพียงแค่เขารู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเองครับ เขายังมีความเชื่อ มีศรัทธา มีแรงจูงใจในตัวของเขาเองด้วย คุณเคยเป็นเหมือนผมไหมครับ ที่ในทุกๆปีเรามักจะตั้งเป้าหมายกันใหม่ แต่เราก็ไม่สามารถทำตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้เลย แม้สักครั้งเดียว นั่นเป็นเพราะว่าเราขาดความศรัทธาในตัวของเราเอง เราไม่มีความเชื่อ เราไม่มีแรงจูงใจที่จะออกไปทำเป้าหมายนั้นให้ประสบความสำเร็จ ตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจเครือข่ายใหม่ๆ ตอนนั้นผมก็อยากจะประสบความสำเร็จนะ อยากจะมีเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้น อยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน แต่สิ่งที่ผมขาดก็คือ ผมขาดความศรัทธา ผมขาดความเชื่อมั่นในตัวของผมเองครับ ผมคิดว่าธุรกิจเครือข่ายมันไม่เหมาะกับผม มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวของผมเองได้ การที่ผมมีความเชื่อ เชื่อว่าผมไม่สามารถทำได้ ผมไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ชีวิตของเรามันจะเป็นตามความเชื่อนั้นเลยครับ และความเชื่อพวกนี้มันอาจจะเป็นประสบการณ์ในอดีตที่เราได้พบเจอ จากการฟังจากพ่อแม่ เพื่อน หรือสื่อที่เราเสพ หรือใครก็ตามครับ ที่คอยพูดกรอกหูเรา และการที่ผมเชื่อว่าผมไม่สามารถประสบความสำเร็จในเครือข่ายได้ เป็นเพราะประสบการณ์ในอดีตของผม ที่พ่อกับแม่ของผมเคยบอกผมว่า ธุรกิจเครือข่าย พ่อกับแม่ก็เคยทำมาแล้ว ทำมาทุกอย่างแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ธุรกิจเครือข่ายมันไม่ดีหรอก ซึ่งการที่เราโดนปลูกฝังคำพูดซ้ำๆแบบนี้ มันทำให้เราเชื่อ ถึงแม้เราจะรู้ตัวหรือเราไม่รู้ตัว แต่มันเป็นความเชื่อที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ทำไมวันนี้เรายังไม่รวยขึ้นล่ะ เพราะบางคนอาจจะเกลียดเงินก็ได้ครับ ทำไมวันนี้เราถึงยังไม่ประสบความสำเร็จล่ะ เพราะบางคนอาจจะไม่ชอบคนที่เขาประสบความสำเร็จกว่า เด่นกว่า ดีกว่าก็ได้ วันนี้ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะร่ำรวยเพิ่มมากยิ่งขึ้น ลองกลับไปเช็คความเชื่อของตัวเองก่อน ว่าวันนี้เรามีความเชื่ออะไรบ้าง ที่มันฉุดรั้งตัวเราในอดีต อาจจะเป็นคำพูดของใครบางคน พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนของคุณก็ได้ครับ ลองกลับไปเช็คดู และสิ่งที่สำคัญเลย คนรวยเขาเต็มใจทำสิ่งที่คนถังแตกไม่อยากจะทำ ในทุกๆวงการคุณจะเห็นคนที่เป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับ วงการธุรกิจเครือข่าย ขายของออนไลน์ วงการโค้ชครู ถึงแม้วันนี้เราทำงานประจำ ก็จะมีคนเป็นเบอร์หนึ่งในวงการที่เราอยู่ คนแบบนี้ครับ ผมเรียกว่าคนประสบความสำเร็จ คนที่เขามีสภาวะความเป็นผู้นำ สิ่งหนึ่งที่เขาแตกต่างเลยคือ เขาเต็มใจยอมรับเงื่อนไขของความสำเร็จ การที่เราจะประสบความสำเร็จมากขึ้น ร่ำรวยเพิ่มมากยิ่งขึ้น เราต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เต็มใจอยู่แล้วครับ แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาเต็มใจยอมรับที่ทำบางสิ่งบางอย่าง ถึงแม้เขาจะไม่เต็มใจก็ตาม ผมรู้จักกับพี่อยู่คนหนึ่งครับ เขาตั้งใจสอบนายทหารมาก แต่คุณเชื่อหรือเปล่าครับ การที่เขาสอบนายทหาร มันไม่ใช่เรื่องง่าย เขาจะต้องอ่านหนังสือ เขาจะต้องทำงาน ต้องฟิตซ้อมร่างกาย เพื่อที่เข้าทำการสอบแข่งขัน แต่ในหลาย ๆ ครั้งผลงานในอดีตก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่ทำให้ได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่คุณเชื่อไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม พี่เขาจะได้รับการไว้วางใจที่รับผิดชอบงานต่างๆ ถึงแม้เขาจะไม่เต็มใจก็ตามครับ และเขารับผิดชอบงานในหน้าที่ของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ไม่มีบ่น ไม่มีถาม ทำตามคำสั่ง และคุณเชื่อไหมครับ มันจะมีหลาย ๆ คนในที่นี้ที่อยากจะประสบความสำเร็จที่อยากจะได้ผลลัพธ์ แต่ไม่เคยยอมแลกอะไรเลย ไม่อยากทำงานแต่อยากมีผลลัพธ์ อยากจะร่ำรวยเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังติดอยู่ใน comfort zone ของตัวเอง ผมไม่แปลกใจเลยครับ ว่าทำไมพี่เขาถึงสามารถสอบนายทหารติด เพราะเขายอมทำบางสิ่งบางอย่างที่คนหลาย ๆ คนไม่เต็มใจทำ อาจารย์ของผมมักจะพูดอยู่กับผมเสมอว่า ถ้าวันนี้เราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ ๆ เราก็ต้องทำสิ่งที่มันแปลกใหม่ จากกิจวัตรประจำวันของเรา ออกจาก comfort zone ของเราที่เราคิดว่ามันสบาย เราต้องยอมแลกการนอนดึกขึ้น การที่เราไม่มีเวลาเที่ยวเล่นกับเพื่อน ไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวบ้าง ในช่วงการเริ่มต้นของการสร้างชีวิต แต่เราจะใช้เวลานี้แหละครับ ในการอ่านหนังสือ ในการพัฒนาตัวเอง ในการเข้าคอร์สอบรมสัมมนาต่างๆ ถ้าหากวันนี้เราอยากจะร่ำรวยเพิ่มมากยิ่งขึ้น เราก็ต้องยอมทำ ยอมแลกสิ่งที่คน 99% ไม่อยากจะทำ แต่คน 1% เขาจะทำกันครับ และสำหรับใครที่เก็ตมากขึ้นหรือได้ประโยชน์จากคลิปนี้ พิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมจ่าเน็ต สวัสดีครับ